ครับสวัสดีครับนายพลฟาร์มไก่พม่ามาแล้วนะ วันนี้ก็พานะครับมาดูนะครับเป็นคู่ๆนะครับผม ครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ เห็นไหมครับ มีสองคู่นะครับผม ไม่ได้หงอยนะครับแต่มันหนาวนะครับตอนนี้มันหนาวมากนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับเราก็จะพาไปดูอีกคอกนะครับใครสนใจทักมาได้นะครับเดี๋ยวให้ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ นี่ก็เป็นอีกคอกครับ อันนี้น่าจะเป็น VVIP เลยนะครับคอกนี้นะครับ เป็น VVIP เลยนะครับ สวยมากนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับใครติดต่อ แต่น่าก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่านี่จะมีตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับ คอกแรกก็ตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ